สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมภ์หรือลัคนากุมภ์สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายครึ่งปีนะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2565 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ชาวราศีกุมภ์และท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะอาจารย์จะเปิดดวงเพื่อเปิดพื้นดวงของท่านนะคะ ขอเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้ท่านสับไพ่ให้ท่านนะคะ พลังงานไพ่ของชาวราศีกุมภ์ไพ่พื้นดวงใน 6 เดือนข้างหน้ามีอะไรบ้างนะคะ มีไพ่พลังงาน 5 ถ้วย 10 ถ้วย 6 ไม้เท้า 10 ไม้เท้า The Fool 10 เหรียญ ไพ่ The World ไพ่ 9 ถ้วย 8 ไม้เท้า ไพ่ธรรมล้านค่ะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นใน 6 เดือนข้างหน้าสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็แน่นอนค่ะ ไพ่ตำแหน่งสรุปเป็น ธรรมล้านขยายด้วย8 ไม้เท้า 6 ไม้แล้วก็ 10 เหรียญนะคะแปลว่า 6 เดือนหน้าดวงท่านจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้นเลยไพ่หมายเลข 10 นะคะ 10 ถ้วย 10 เหรียญไพ่แห่งความสุขแล้วก็ 9 ถ้วย The World ไม่ธรรมดาเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้น 1 นะคะ เติมเต็มในเรื่องของ Family ครอบครัวเรื่องของความรักค่ะ ใครที่เคยผิดหวังอกหักอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ ใน 6 เดือนข้างหน้านะคะ ท่านจะมีความสุขมากขึ้น รักที่เคยมีปัญหาก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เรื่องหน้าที่การงานก็มองว่ามีโอกาสเติบโตนะคะ 8 ไม้เท้าคือความก้าวหน้าการเติบโตในสายงาน หรือน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็แปลว่าการเรียนของน้องๆดีขึ้นนะคะ ได้คะแนนดีขึ้นครูบาอาจารย์นะให้ความรักความเมตตาช่วยเหลือในสิ่งที่ น้องๆไม่รู้ในรายละเอียดอะไรบางอย่าง สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์หรืออาจารย์ที่ปรึกษาได้นะคะ ที่อาจารย์เห็นนี่คือตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายหรือครูบาอาจารย์ได้นะคะ และก็เป็นตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ในแง่ของ ครอบครัว family พ่อแม่ได้ด้วย ถือว่ามีความสุขค่ะ เป็นภาพคนสูงวัยกำลังอุ้มหลานนะคะเนี่ยเป็นภาพสามีภรรยากำลังอุ้มลูกอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นไพ่แห่งความสุขจริงๆใน 6 เดือนที่จะเกิดขึ้น และบางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลไปเจอคนรักที่ต่างประเทศได้ด้วย หรือบางท่านก็แปลในแง่คนทางไกลเดินทางมาหาท่านมีการนัดเจอกัน มันเป็นไพ่แห่งความสุขจริงๆค่ะ โอเคค่ะ เรามาเจาะรายเดือนกันนะคะว่าในแต่ละเดือนเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มที่เดือนกรกฎาคมค่ะ เจาะในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ ท่านได้ไพ่2ดาบ 6ถ้วย เจ้าชายถือดาบ 3เหรียญ อัศวินดาบค่ะ พลังงานแบบนี้นะคะ แน่นอนแล้วค่ะ ไพ่ขึ้น2ดาบ เจ้าชายดาบ อัศวินดาบเนี่ยเป็นพลังงานธาตุลมนะคะ เป็นธาตุลมที่เขาเรียกว่า ใจร้อนมุ่งมั่น คือมองในแง่ดีก็คือความ กล้านะคะ ความกล้าแต่ไม่ถึงขั้นบ้าบิ่นนะคะ เพราะว่ายังมีไพ่6ถ้วยกับ3เหรียญอยู่ เป็นความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ความมั่นความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความรู้สติปัญญาความสามารถค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องงานอาจารย์มองเลยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะไพ่2ดาบการรอคอยในเรื่องของลูกค้าการคอนแทคต่างๆ จะสมดังใจหวังเลยค่ะไพ่2ถ้วยโทษทีไพ่6ถ้วยแปลการเซ็นสัญญางานเกิดขึ้น3เหรียญเนี่ยอุ้ยมีงานเข้ามาตลอดตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้การเงินอู้ฟู่ขึ้นมาได้เลยนะคะคำว่า3เหรียญกับ6ถ้วยมีอยู่มีกินมีความสุข แต่เดือนนี้อาจจะเหนื่อยเพราะงานเข้ามาเยอะนั่นเองนะคะ งานปังมากๆนะคะ ในทุกด้านไม่ว่าจะงานด้าน service บริการ งานเกี่ยวข้องกับอาชีพข้าราชการก็ได้ทหารตำรวจหรือเกี่ยวข้องกับการขนส่งโลจิสติก เกี่ยวข้องกับการเดินทางเป็นแบบเขาเรียกว่า อาจจะเป็นช่วงเปิดแล้วเรื่องของโควิดนะคะอาจารย์เลยมองความเคลื่อนไหวของดวงในเดือนนี้ชาวราศีกุมมองไปทิศทางที่แบบเกิดการพัฒนาเติบโตมากขึ้นในเรื่องของงานนั่นเองนะคะ ถ้ามองในเรื่องของเงินเมื่อกี้ก็พูดแล้วว่าการเงินปังนะคะเพราะงานเข้ามาเยอะรายได้ก็ต้องเข้ามาเยอะตามนะคะ การเงินก็เลยมองว่ามีช่องทางหลายๆช่องทางเข้ามามีการเงินที่ดีมากๆในเดือนนี้ มีเกณฑ์แบบบางท่านอาจจะมีแผนอยากไปผ่อนบ้านผ่อนคอนโดหรือซื้อรถอย่างได้เลยไพ่ อัศวินดาบนั่นเองนะคะ โอเคต่อไปในเรื่องของความรักค่ะถ้าเป็นเรื่องของความรักการรอคอยอยู่ที่ไพ่สองดาบ อาจจะเหมือนงอนกันอยู่ก็ได้นะ นะคะ พอเป็นไพ่6ถ้วยกับ3เหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงการปรับความเข้าใจนะใครที่มีปัญหากันอยู่แน่นอนค่ะ คุณรอได้เขากลับเข้ามาเองค่ะขี่ม้ามาแล้วค่ะคุณไม่ต้องเขาเรียกว่าคุณไม่ต้องทักไปเลยเขากลับมาเองเลยค่ะนะคะเรานั่งเฉยๆเลยค่ะเขาจะกลับมาง้อมาขอความรักของคุณกับคุณเองนะคะเห็นไหมคะภาพผู้ชายนั่งคุกเข่ามอบช่อดอกไม้ให้น้องผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะภาพแบบนี้เลยนะคะที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกุมมีความสุขมากๆเลยค่ะโอเคต่อไปนะคะเดือน สิงหาคมค่ะ พลังงานไพ่ The Tower นะคะ The Fool The Moon 8เหรียญ แล้วก็ The Sun ค่ะ สำหรับเดือน สิงหานะคะ มองดูไพ่ The Tower นะคะ อาจจะแปลในแง่ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในเดือนนี้ได้นะคะบางท่านนะก็ไม่ได้ทุกคนเนาะเพราะเป็นดวงภาพรวม ใครก็ตามที่มีปัญหาเครียดในเรื่องของงานแบบสู้ไม่ไหวละ ทำแบบโอ้รับผิดชอบหนักมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีใครมาแบบแบ่งเบาภาระเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผลประโยชน์รายได้อาจจะไม่ตอบโจทย์ด้วยเหนื่อยแต่คุ้มค่ามันก็น่าทำแต่เหนื่อยแล้วมันไม่อาจจะไม่คุ้มค่านะคะ ชาวราศีกุมก็เลยมีความรู้สึกแบบ ไม่ไหวแล้วอึดอัดนะคะไพ่เดอะฟูลอยากที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆที่มันอาจชิวๆสบายๆหน่อยเป็นอิสระ ในการตัดสินใจ หรืออยากจะเริ่มอะไรที่มันฉีกแนวการทำงานที่ตัวเองเคยทำมานานจนเริ่มเบื่อนั่นแหละค่ะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานแบบนั้นนะคะและอาจารย์มองว่าใครที่รองานมานานหรือกำลังจะตัดสินใจเปลี่ยนงานถือว่าท่านได้งานค่ะไพ่8เหรียญกับเดอะซันนะคะแปลว่าท่านได้งานที่ถูกใจ ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้และก็ตำแหน่งท่านด้วยนะคะ หรืออีกมุมนึงนะคะ บางท่านอาจจะไม่ถึงขั้นออกจากงานแต่แปลว่าการโยกย้ายไปกินตำแหน่งใหม่สาขาใหม่ก็ได้ อาจจะทำงานไกลบ้านสักนิดนึง เพราะมีไพ่เดินทางนะคะ อยู่ไพ่ The Sun และ The Fool ก็เป็นไพ่เดินทางได้ ก็จะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ หรือใครมีปัญหาในเรื่องของลูกน้องบริวารนะอาจจะทำความเดือดร้อนให้ แต่ด้วยความสามารถของท่านหรือด้วยความแบบว่าซื่อสัตย์ของท่านก็ได้อาจารย์เห็นในที่สุดแล้วทุกอย่างล่ะค่ะเราไม่ได้ผิดเราก็ยังยืนแท่นเป็น number one อยู่นะคะ ไม่สามารถ ที่ใครจะมาเหมือนกับโค่นล้ม ท่านได้หรอกนะคะ ใครที่ทำไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็จะ สะท้อนโทษทีค่ะ สะท้อนกลับไปหาเขาเองนะคะอาจารย์จะพูดประมาณนี้เนาะโอเค ในเรื่องของการเงินค่ะนะคะ การเงินอาจารย์มองว่ายังดีนะ เพราะมีไพ่พลังงาน 8 เหรียญกับเดอะซันรายได้ ก็เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเข้ามาเยอะ อาจจะท่านมีทำอะไรเสริมเพิ่มเติมขึ้นก็ได้ แต่นั่นแหละ พอมีไพ่ The Tower ขึ้นมา The Moon ขึ้นมา ก็อาจจะต้องยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ การใช้จ่าย อาจจะเป็นเรื่องของการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้ แต่ระวังมากที่สุดคือเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะท่านที่สูงวัยนะคะทำงานก็ต้องแบ่งเวลาในการพักผ่อนระวังความดันนะคะ ความดันนี่เป็นปัญหานะคะ ในไพ่ The Tower นะคะ ต้องระวังสุขภาพเนาะ ส่วนประเด็นแนวเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นความรักเนี่ย แน่นอนค่ะไพ่ Tower กับ The Moon เนี่ยอาจจะแบบทะเลาะกันหนักมีปากมีเสียงถึงขั้นแบบ ถ้า เป็นคู่สามีภรรยาก็ท้าหย่าท้าเลิก ประมาณนั้นก็ได้ แล้วจริงๆแล้วเลิกไหมไม่ได้เลิกนะคะ เป็นไพ่8เหรียญกับ The Sun อยู่ก็พูดไปงั้นแหละ ยังไงก็รักกันอยู่ ก็ยังกลับมาอีกนั่นแหละนะคะ ก็จะพูดประมาณนี้นะคะ บางครั้งคนเราก็มีบ้างนะ อารมณ์นะ อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์แบบไม่ได้ดังใจนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เวียงวิน <laughs> อาจจะมีประเด็นบ้างนะคะ แต่ยังไง เมื่อสงบสติอารมณ์ได้ อารมณ์เย็นลงทุกอย่างก็จะคลี่คลายก็จะกลับมาได้นะคะ บางอย่างก็ต้อง แบบเขาเรียกว่าใจเย็นๆบ้างนะคะไอ้บางครั้งสิ่งที่ คำว่า The Moon นะข่าวร้ายหรือสิ่งที่เราได้ยินได้รับฟังอะไรมามันอาจจะไม่จริงเสมอไปนะ ถามกันตรงๆดีกว่านะ อย่าไป เขาเรียกว่าฟังข่าวลือข่าว ที่มันสร้างอะไรมาทำให้พวกคุณกินแหนงแข่งใจกันมากกว่านะ เพราะฉะนั้นให้ไว้วางใจกันดีกว่านะคะ ดวงก็จะประมาณนี้ในเดือนสิงหานะคะ เดือนกันยายนนะคะ พลังงานไพ่เดือนกันยายนสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ท่านได้ไพ่9เหรียญ ได้ไพ่ The Magician ได้ไพ่1ไม้เท้า น่าจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานนะคะ4ดาบ3ไม้ โอเคค่ะ ในเดือนกันยายนใครก็ตามที่กำลังหางานทำเนาะ3ไม้เท้าการมองโอกาสมองเรือสำเภาที่ลอยอยู่ในน่านน้ำนั่นแหละ รองานอยู่มองโอกาสการหางานนะคะ ก็แปลว่าท่านจะได้งานทำนะ เมเชียนกับ1ไม้ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น4ดาบสิ่งที่กังวลสิ่งที่เครียดอยู่เนี่ยเพราะเราก็ต้องเครียดเรื่องเงินแหละถ้าไม่มีงานเงินก็จะต้องมีปัญหาใช่ไหมคะใครที่ว่างงานก็หางานกันแบบเหนื่อยเลยนะคะแต่แล้วเดือนนี้ในที่สุดก็ได้งานการเริ่มต้นงานที่ ตอบโจทย์ในเรื่องความรู้ความสามารถก็เป็นงานที่ท่านมีประสบการณ์และรายได้เป็นที่พอใจในเรื่องงานก็จะแปลอย่างนี้หรือบางท่านอาจจะไม่ได้แปลการเริ่มต้นในแง่การหางานทำแบบนั้นแต่อาจจะมองว่ามีการขยับขยายงานมากขึ้นถ้าทำงานบริษัทก็อาจจะงานเยอะขึ้นนะคะอาจจะทำควบหลายตำแหน่งหลายความรับผิดชอบแต่ก็อาจจะมีเพิ่มเงินเดือนอยู่เพิ่มรายได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมองหางานแบบเสริมเกิดขึ้นก็ได้เพราะเหมือนจะอยากที่จะเก็บเงินเก็บออมอาจจะหวังในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินซื้อบ้านซื้อรถก็ว่าไปนะชาวราศีกุมภ์เดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับงานแบบนี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินแน่นอนแหละไพ่9เหรียญขึ้นมาเนี่ยการเงินก็ต้องล่ำซำนะเดือนนี้นะคะในเดือนกันยายนโทษทีค่ะรายได้ดีๆเข้ามามีรายได้หลายช่องทางนะคะก็เหมือนที่บอกว่าบางท่านก็มีงานประจำอยู่แล้วก็เป็นงานเงินที่มันแบบเงินเป็นแบบเงินฟิกอยู่แล้วว่าต้องได้แต่อาจจะมีรายได้เสริมเข้ามาทำให้ท่านมีเขาเรียกว่าความคล่องตัวในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะ ในเดือนกันยายนความรักนะคะถ้าเป็นความรัก ไพ่สี่ดาบเนี่ยมองความสัมพันธ์มันนิ่งๆอ่ะมันน่าจะ ไม่ค่อยเข้าใจกันนะนะคะน่าจะยืนหันหลังให้กันนะต่างคนต่างไม่คุยงอนกันอยู่นั่นน่ะนะคะ ต่างคนเกี่ยงเธอง้อก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉันไม่ง้อเธอหรอกถ้าเธอไม่โทรมาไม่ไลน์มาอะไรก็ว่าไปเหมือนมีปัญหากันอยู่นะในดวงอะนะคะก็เหมือนแบบเล่นเกมกันอยู่ก็ได้นะคะว่าใครจะเพียงพล้ำที่จะต้องเป็นฝ่ายง้ออะไรประมาณนี้แต่แล้วจริงๆก็ง้อกันนะคะอาจารย์มองนะ สิ่งที่แบบเป็นประเด็นปัญหาก็นิดหน่อยแหละ อาจจะงอนๆกันอาจจะเข้าใจผิดกันหรือทำอะไรไม่ถูกใจ ฉันต้องการอย่างนี้เธอก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้ที่มันสวนทางกับความต้องการของฉันอะไรประมาณนี้คนเราก็มีนะคะบางทีแต่อาจารย์ก็อยากจะบอกว่า บางครั้งนะอย่างเงี้ยนะคะเราคุยกันดีกว่านะคะเพราะงั้นการสื่อสารบางอย่างเราคิดเขาอาจจะไม่ได้คิดเขาอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเครียดอยู่คนเดียวเลย นะคะนอนฟุบกับโต๊ะเลยนะเพราะฉะนั้นต้องคุยค่ะต้องเขาเรียกเปิดใจ เปิดใจคุยกันทุกอย่างก็จะเข้าใจได้นะคะในเรื่องของความรักไม่มีอะไรรุนแรงนะคะเขายังยืนคอยคุณอยู่ตรงนี้เลยไม่ไปไหนนะคะโอเค ในเดือนตุลาคมค่ะ มีเกณฑ์เดินทางไกลได้นะคะ6ไม้หรือมีใครที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดก็ได้เดินทางมาหาคุณหรือเปล่า นะคะ ราชาดาบ The Empress ไพ่สวยนะเดือนนี้นะ จริงๆมีเกณฑ์เดินทาง6ดาบก็เดินทาง6ไม้ก็เดินทาง นะคะเด่นที่สุดเลยความรักนะคะจะได้เจอกันแล้วรอกันมานานแล้วคุยกันมานานแล้วยังไม่ได้เจอตัวนะคะในเดือนตุลาเจอตัวค่ะ เจอตัวเป็นๆละทุกทีอาจจะวิดีโอคอลหรือส่งเมสเสจ อะไรประมาณนั้นแต่นี่จะได้เจอตัวนะใครที่คุยกันมานานจะได้เจอตัวมานานของอาจารย์ก็คือหมายเลข6นี่แหละคุยกันมานานนะคะยังไม่เจอตัวจะได้เจอตัวในเรื่องของความรักนะคะมีเกณฑ์เดินทางมาเจอกันหรือใครที่มีปัญหาก็คือการก้าวข้ามปัญหาล่ะค่ะ6ดาบคลี่คลายค่ะเพราะยังไง ก็ไม่เปลี่ยนแปลง King กับ Empress คุณเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ ความรักยังไงก็ลงตัวค่ะนะคะมันก็มีบ้างแหละเหมือนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งนะคะแต่ยังไงก็ให้อภัยกันได้อยู่แล้วนะคะ และถ้าเป็นเรื่องของงานอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางไกลไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศไปดูงานทางไกลได้หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายตำแหน่งไปกินตำแหน่งใหญ่ขึ้นในความรับผิดชอบมากขึ้นตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์นะคะบางคนก็ขยับขยายธุรกิจก็มีหรือบางคนทำงานสองอย่างหรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องหุ้นส่วน หุ้นส่วนร่วมกันระหว่างคนรักก็ได้ในเรื่องงาน คุณสองคนจะแชร์กันช่วยกันในเรื่องของการสร้างความก้าวหน้าการเติบโต เป้าหมายในชีวิตที่จะมีร่วมกันนี่แหละสร้างสรรค์ผลงานไปเถอะ ถือว่าดีมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนตุลาก็เป็นเดือนดี เดือนที่ดีของชาวราศีกุมแน่นอนค่ะ ต่อไปเดือนพฤศจิกายนค่ะ พฤศจิกายนมีพลังงานไพ่8ดาบ มี The Chariot มีเด็กถือเหรียญ มี2เหรียญ มี9ไม้เดือนนี้อาจจะเครียดในเรื่องเงินเรื่องใช้จ่ายหมุนซ้ายหมุนขวาหรือเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาอะไรประมาณนี้ <laughs> มือเป็นประวิงเพราะว่าอะไรหมุนจนปวดมือละอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจารย์ก็ต้องมองว่าระวังเรื่องของการใช้จ่าย ใครที่คิดว่าจะซื้อรถ มีความคิดอยู่เนี่ยอย่าพึ่งเลยนะคะ ขอให้คล่องตัวมากกว่านี้ก็ได้ เพราะนี้อาจารย์มองเป็นเงินหมุนนะหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยนะคะ อาจจะเครียดได้ถ้าซื้อได้แต่บางเดือนมันอาจจะช็อตได้เหมือนกันนะ อันนี้ต้องระวัง ถามว่ามีรายได้เข้ามาไหมก็มีนะ แต่เดือนนี้มันอาจจะเข้ามาไม่ได้เป็นกอบเป็นกำอะไรมากมาย มันแค่ไพ่เด็กถือเหรียญกับ2เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของการใช้จ่าย อาจจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายหน่อยก็ได้นะ เดือนนี้อาจจะเป็นประเด็นได้ อาจารย์ก็ต้องพูดอย่างนี้นะ แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของการงานล่ะเป็นยังไง การงานก็ยังมั่นคงอยู่ แต่นั่นแหละ คุณก็ยังไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่หรอกเดือนนี้ นะคะ เพราะคุณอาจจะแพลนอยากย้ายไปทำงานที่อื่นที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของเงินมากกว่านี้ คุณมีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่เติบโต บางท่านก็จะคิดแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดให้หนักคิดให้ดีให้ถี่ถ้วน ได้งานก่อนแล้วค่อยออกนะคะ แบบนี้อย่าเพิ่งชิงลาออกไปก่อน อดทนให้มากๆนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ถ้าใครมีดวงที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อาจารย์ทายอยู่ก็คิดให้ดีก่อนนะคะ นี่ก็คือเรื่องของการงานนะคะ การเงินความรักล่ะเป็นยังไง ถ้าความรักเนี่ยก็อาจจะมองว่าความขัดแย้งได้ สฟิงค์สีขาวกับสีดำนะ ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งความคิดเห็นไม่ลงตัวหรือความน้อยอกน้อยใจที่อีกฝ่ายไม่มีเวลาให้ก็ได้ นะคะ ก็จะ ถ้ารักจริงนะ ก็ต้องแบบ เขาเรียกไปเปิดตัวกับเพื่อนๆหน่อยหรือแบบ แสดงความรู้สึกให้มันมากกว่านี้เนี่ยมันจะมีอาการประมาณนี้ต่อกันเหมือนกันนะคะในเรื่องของความรักใครที่คบหากันแล้วยังไม่เปิดเผยนั่นแหละจะเป็นประเด็นไพ่ขึ้นอย่างนี้ นะคะก็จะเป็นประเด็นน้อยอกน้อยใจเนี่ยก็อาจจะมีคำพูด แบบว่ากันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจก็ได้อันต้องระวังนะคะใครก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องปรับตัว คุยกันค่ะว่าเมื่อไหร่จะพร้อมเขาอาจจะขอเวลาเพราะอะไรเหตุผลอะไร อาจจะเหตุผลในแง่เขายังไม่มั่นคงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจที่อยากเปิดตัวคุณต่อเมื่อเขาพร้อมจริงๆ นะเขาพร้อมเขาไม่อยากเสียคำพูดอาจารย์มองเป็นแบบนั้นเขาอาจจะบอกรอไปก่อนรอให้ผมพร้อมอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะดูก่อนนะคะว่าจุดประสงค์เป้าหมายเขาคืออะไรอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะในความรักเป็นประมาณนี้ค่ะต่อไปในเดือน ธันวาคมค่ะ ไพ่สองไม้เท้า7เหรียญ อัศวินถ้วย1ถ้วยค่ะว้าวเดือนนี้ดีนะคะสุดยอดเลย ชาวราศีกุมเดือนธันวาคมเป็นเดือน สิ้นปีแห่งความสุขของท่านแน่นอนสม ความปรารถนาในทุกด้านที่รออยู่เนี่ย7เหรียญยืนรออยู่มองโอกาสอยู่ท่านก็ได้โอกาสนั้นอย่างเรื่องงานเนี่ยบางคนก็คิดว่าเฮ้ยสิ้นปีแล้วนี่จะได้โบนัสได้ ค่าโบนัสเพิ่มไหมได้เยอะไหมเงินเดือนเพิ่มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ได้รู้สึกค่าครองชีพมันโอ้หนักเหลือเกินอะไรประมาณนี้เนาะ เงินเดือนไม่ขึ้น <laughs> ของแพงขึ้นอะไรก็ว่าไปอาจจะเป็นประเด็นก็ได้นะคะอาจจะบ่นๆอยู่ก็ได้อาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์พูดไปเองนะอาจารย์มองจากไพ่ใบนี้เนาะโอเคค่ะหรือถ้าใครที่คิดประมาณนี้อยู่อาจารย์ก็ต้องมองว่าท่านสมหวังในเรื่องของผลประโยชน์และรายได้เพราะอะไรล่ะเพราะบริษัทของท่านอาจจะพอตอนสิ้นปีจริงๆผลประกอบการเขาดีขึ้นนะคะเขาก็อาจจะมีโบนัส มีให้พนักงานหรือใครทำงานดีเนี่ยท่านก็มีโอกาสได้รางวัลอย่างเงี้ยนะคะได้ผลตอบแทนที่สูงก็ได้ได้รับการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือได้การพิจารณาเป็นพิเศษกว่าคนอื่นๆก็ได้นะคะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์แบบ ได้รางวัลถึงขั้นไป เที่ยวต่างประเทศก็ได้นะอาจารย์มองนะเนี่ย ไพ่อัศวินถ้วยกับ The World เนี่ยดีมากเลยค่ะ ตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขความสมหวังในตอนสิ้นปีมากๆหรือความรักก็เหมือนกันค่ะนะคะใครที่ยังไม่ได้แบบบอกความชัดเจนยกระดับความสัมพันธ์สักทีสินี่ไงคะมั่นหมายแต่งงานได้เลย อัศวินถ้วยหนึ่งถ้วยไพ่ The World นะคะเป็นความสุขความสมหวัง สำหรับการรอคอยครั้งนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครรักกันอยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะก็ยิ่งรักกันมากขึ้นอาจจะมีแผนมีบุตรด้วยกันก็ได้นะ ใครโสดก็มีเกณฑ์เจอคนถูกใจนะคะโดยเฉพาะเป็นคนละจังหวัดคนละประเทศเนี่ยถูกดวงมาก คุณผู้หญิงคุณก็จะเจอชายหนุ่มรูปหล่อนะคะดูเท่ ดูบุคลิกดีนิสัยใจคอดีแล้วก็เหมือนกับมีความจริงใจเลยอาจารย์มองแบบนั้นเลยนะ หรือถ้าคุณผู้ชายคุณก็เจอผู้หญิงค่อนข้างสวยสรีระงดงามผิวพรรณดี ตำแหน่งหน้าที่การงานดีเป็นที่เชิดหน้าชูตาของคุณได้เดินไปด้วยกันไม่อายใครแน่นอนนะสองไม้เท้านั่นเองนะคะว้าวถือว่าดีมากๆเลยค่ะชาวกุมขอให้มีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ